เทศกาลปามะเขือเทศ หรือ La Tomatina
วันพุธสุดท้ายในเดือนสิงหาคมของทุกปี ประเทศสเปนจะจัดเทศกาลมะเขือเทศขึ้น ทางราชการจะนำรถบรรทุกขนมะเขือเทศมากองไว้ริมถนนสองข้างทาง พอให้สัญญาณแล้วคนจำนวนมากก็จะคว้ามะเขือเทศเหล่านั้นมาปาใส่โดยไม่สนใจว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ ธรรมเนียมการปามะเขือเทศเริ่มขึ้นที่เมืองบูยอลในปี ค.ศ. 1930 ตอนนั้นหนุ่มสาวในเมืองต่างไม่พอใจในนักท่องเที่ยวที่มาพักร้อนที่นี่ จึงพากันปามะเขือเทศใส่พวกเขา เพื่อแสดงถึงความโกรธเกรี้ยว ซึ่งต่อมาในปี ค.ศ. 1944 ราคาของมะเขือเทศตกต่ำลงอย่างมาก เกษตรกรจึงนำมะเขือเทศไปปาใส่ผู้ว่าของเมืองนั้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมืองเล็กๆแห่งนี้จึงเริ่มจัดกิจกรรมสงครามมะเขือเทศขึ้นอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันเทศกาลนี้เป็นหนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียงของที่นี่ ทุกปีจะมีชาวสเปนและนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากเดินทางมาเพื่อร่วมกิจกรรม โดยทางราชการจะจัดเตรียมมะเขือเทศไว้หลายล้านลูกเลยทีเดียว